ยินดีต้อนรับสู่โลกยานยนต์ใหม่ ปี 2026 ที่ซึ่งจินตนาการผสานกับวิศวกรรม และความแข็งแกร่งที่คุ้นเคยของ Isuzu N-Series กลับมามีชีวิตใหม่ ที่น่าตื่นเต้นอย่างเหนือความคาดหมายวันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับแนวคิดที่ผสมผสานประโยชน์ใช้สอย สมรรถนะ และดีไซน์ที่โดดเด่น นั่นคือการแปลงโฉมรถกระบะ Isuzu N-Series Crew Cab ปี 2026 นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นวิสัยทัศน์ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อโครงสร้างพื้นฐาน เชิงพาณิชย์ ผสานกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายลองนึกภาพแพลตฟอร์มที่ขึ้นชื่อเรื่องการบรรทุกลากจูง และทำงานหนักตลอดทั้งวันถูกปรับโฉมใหม่ให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่ปรากฏ ให้เห็นที่หน้างานเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นจุดสนใจในทุกที่ที่ไป ลองนึกภาพว่าเริ่มต้นด้วยแชสซี Crew Cab ที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ซึ่งยาวแข็งแกร่ง และพร้อมสำหรับการแปลงโฉมการแปลงโฉมครั้งนี้ได้ขยายลายของรถกระบะขนาดกลางให้กว้างขึ้น เมื่อออกแบบใหม่ เป็นตัวถังแบบรถกระบะคุณยังคงได้สัมผัสท่าทางที่ตรงและห้องโดยสารที่ควบคุมไปข้างหน้า อันเป็นเอกลักษณ์ของ N-Series แต่เบื้องหลังห้องโดยสารนั้นกลับเป็นกระบะท้ายขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นเองพร้อมงานโลหะที่ประณีตรังเสริมความแข็งแรง และช่องเก็บของในตัวที่ลงตัวกับดีไซน์นี่ไม่ใช่แค่การยึดกระบะท้ายเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการปรับโฉมรถกระบะให้กลายเป็นรถอเนกประสงค์ที่ลงตัวยิ่งขึ้นสัดส่วน ที่ให้ความรู้สึกสง่างามแทบจะเรียกได้ว่าเป็นรถระดับตำนานแต่ยังคงใช้งานได้จริง ด้วยห้องโดยสารแบบ Crew Cab ที่จุผู้โดยสารได้ 5 หรือ 6 คน จึงเหมาะสำหรับทั้งการทำงานเป็นทีมครอบครัวหรือใครก็ตามที่ต้องการทั้งพื้นที่และพละกำลัง ในการแปลงโฉมครั้งนี้ภายในยังยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นจากรูปแบบการใช้งานทั่วไป ในเชิงพาณิชย์ ลองนึกภาพวัสดุที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ฉนวนที่เงียบขึ้นรูปทรงของเบาะที่นั่งที่ได้รับการปรับปรุง และฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ปรับให้เหมาะกับผู้ขับขี่ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เฟซ หน้าจอสัมผัสการเชื่อมต่อไร้สายระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ และหลักสรีรศาสตร์ที่พิถีพิถันรถกระบะยังคงแข็งแกร่ง ทนทานแต่ความสะดวกสบาย และความสบายจะมาพร้อมกับการขับขี่ ใต้ฝากระโปรงหรือจะพูดให้ถูกคือใต้ห้องโดยสารคุณยังคงคาดหวังได้ถึงขุมพลังที่เชื่อถือได้ตามแบบฉบับของ Isuzu แต่ได้รับการปรับแต่ง และกำหนดค่าสำหรับการใช้งานหลากหลายประเภทมาก